สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการพบกันวันพระ เราได้นำธรรมะชุด ประทีปชีวิตของพระศรีธรรมนิเทศ กมลโชติมันโต อดีตรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ อดีตเจ้าวาดวัดสันป่าข่อยจังหวัดเชียงใหม่ และผู้ร่วมก่อตั้งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ ขอเชิญรับฟังค่ะ
วันนี้จะพูดถึงเรื่องประโยชน์ ประโยชน์ในโลกนี้มีสองอย่างคือประโยชน์ส่วนตัวกับประโยชน์ส่วนรวม ตามธรรมดาคนเห็นแก่ตัวย่อมตักตวงเอาประโยชน์ส่วนตัวเข้าไว้ก่อน คนที่เห็นแก่ตัวจัด จะทำ จะคิดจะพูดอะไรก็เพื่อประโยชน์ส่วนตัว คนอย่างนี้เป็นคนน่าเกลียดน่ากลัวเป็นคนสกปรก พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นคนไม่สะอาด ดังพระบาลีว่า อัตตัถปัญญาอสุจีมนุสสา มนุษย์ผู้เห็นแก่ประโยชน์ตนเป็นคนไม่สะอาด เพราะฉะนั้นคนที่มีความสุขสมบูรณ์แล้วมีประโยชน์แล้วได้รับประโยชน์เต็มที่แล้ว ยอมเสียสละประโยชน์ส่วนตัวเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเช่นบำเพ็ญตนเป็นนักสังคมสงเคราะห์ ช่วยเหลือคนพิการคนตาบอดหูหนวกคนชราหรือช่วยคนยากคนจนหรือบริจาคเงินส่วนตัวเพื่อส่วนรวมเช่นบริจาคเงินช่วยสร้างโรงพยาบาลสร้างศาลาที่พักสร้างบ่อน้ำสร้างที่อ่านหนังสือพิมพ์ประจำหมู่บ้านสร้างสถานีอนามัยซึ่งเป็นประโยชน์แก่ชุมชน คนที่เสียสละประโยชน์สุขส่วนตัวเพื่อประโยชน์ส่วนรวมจึงเป็นคนสะอาดเป็นคนมีกลิ่นหอมคือเป็นคนมีเกียรติยศชื่อเสียงหอมหวนทวนลมสังคมมนุษย์เราประกอบขึ้นด้วยมนุษย์ซึ่งมีสภาพต่างกันบางคนพึ่งตัวเองไม่ได้อ่อนแอโง่มีบุญน้อยถ้าคนที่มีกำลังเหลือ คนแข็งแรงคนฉลาดคนมีบุญมากไม่เมตตาการุณไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่กันโลกนี้สังคมนี้ก็จะระงมไปด้วยเสียงเจ็บปวดครวญครางของคนเจ็บคนป่วยคนพิการคนอนาถาคนหาที่พึ่งมิได้ เรายังได้ยินเสียงเพลง ยังมีดนตรียังมีสวนสาธารณะยังมีสิ่งรื่นเริงบันเทิงใจสิ่งเหล่านี้หลั่งออกมาจากใจของผู้การุณเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้สุขแล้วมีสุขแล้วจงเหลียวแลเพื่อนมนุษย์ที่ยังจมอยู่ในความทุกข์ช่วยเหลือเขาบ้างเอื้ออารีเขาบ้างโลกนี้จักรื่นรมไปอีกนานขอให้ทุกท่านดำรงชีวิตโดยใช้ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิต เดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ